ใช่ค่ะเป็น Uniqlo นะคะ UV Protection นะคะอย่างที่จะใส่อยึ่งตัวนี้นะคะเหมาะกับคนไทยมากเพราะว่าเราทุกคนก็คือเกิดมาก็เจอแดดทุกวันนี้สาวรดูก็คือร้อนร้อนร้อนและร้อนมากๆนะคะไม่มีฤดูอื่นใดให้เราสัมผัสแล้วแล้วก็เชื่อว่าส,สาวๆไทยนะคะก็คือกลัวแดดมากซึ่งวันนี้เขามีเทคโนโลยีที่เป็นไอเทมป้องกันรังสีง UV ให้กับพวกเราวค่มสีฟังว่ะรามันมี มันสะดวกไงที่หนึ่งคือจริงๆอ่ะวิธีป้องกันร,รังสีง UV เรามีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะใช้ครีมกันแดดใช้หมวกใช้ร่มแต่ว่าบางทีอ่ะคือมันเรารู้ว่ายัางไงแต่ว่าถ้าเกิดเราป้องกันโดยที่ไม่ถูกวิธีหรือไม่ได้ประสิทธิภาพการที่ป้องกันแดดก็ไม่ได้ผดเท่าที่ควรเนาะแต่อันนี้คือสะดวกสบายนี่หอมั้ยคือครีมกันแดดดีก็จริงแต่ว่าเราต้องเติมทุกสองชั่วโมงเนีย่ยสมมติเตะปลอ,อยู่ อย่างเงี้ยจะไปกลางร่มเตะบอลก็ไม่ได้เนาะหรือว่าบางทีเปสี่ยงโชคแล้วเนี่ยบางทีบางคนก็เหนื่อยนะแต่อันเนี้ยเราหยิบมาปุ๊บแล้วก็คือการแดดได้ทั้งทีดูปีนี้ปีนี้ใะประกาศว่าจะไม่รับการเดี๋ยวดิอยาผ่านดิอยาผ่านดิยังที่เราบอกเองนะเราบอกเองอ่ะเดี๋ยวคือคือปีก่อนๆเนี่ยแบบทำงานหนักมากทั้งสองอย่างเนาะทั้งเป็นหมอด้วยทั้งทำงานในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ดูแลตัวเองกับครอบครัวเท่าที่ควรอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอายุเรามากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้เป้าหมายของจะก็คือทุ่มเทในการที่เราจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการมากขึ้นคือสมัยก่อนพิเออร์ตี้ของเราอาจจะเป็นงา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 น,งานมาก่อนทุกอย่างเสนอแต่ทุกวันนี้จะจัดเวลาไวใ้ให้กับที่บ้านจะเลยหรือว่ากิจกรรมที่จะชอบทาไม่งั้นเรารู้สึกว่าใช้ชีวิตว่าแบบคนเรามักจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอเกษียณก่อนรอ6กก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทําสิ่งที่เราชอบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ปีนี้จะจำไม่อยากรอคํานั้นแล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องรอนั้นคือตอนนี้จะจัดเวลาสําหรับกิจกรรมหรือสิ่งที่จะต้องต้องการเยก็คืออย่างน้ำตาในวุนในครอบครัวมีผดแปลมาเวลาไม่มีเวลาหรือว่าคือเอ่อที่ผ่านมาณม่อจะป่วยด้วยแล้วจะก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบดีจังที่เราได้แบบได้ดูแลเขาเพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเรียนอยู่ทําอะไรอยู่ตอนทีคนที่บ้านป่วยเนี่ย เรายังไม่รู้เลยเขามาบอกเราทีหลังหลังจากที่เขาผ่าตัดไปเสร็จแล้วหรืออะไรเงี้ยมันมันเหมือนเป็นฟมในใจของเราแต่พอตอนนี้เราเราเหมือนเรามีเวลาที่จะดูแลเขามากขึ้นหรือว่าเราให้เวลากลับบ้านไปกินข้าวเขามากขึ้นหรือว่าเอาเขามาเป็น priority แรกเ่ยจะรู้สึกสำคัญเพราะว่างานเจะแบบอยู่กับฉุกเชิญน,นึกออกไหมจะเห็นคนที่เสียชีวิตทุกวันแล้วก็ มันเป็นสัจธรรมมนุษย์อ่ะวันหนึ่งจะต้องตายวันหนึ่งคนที่เจ็บรักก็ต้องตายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรายังมีกันอยู่อ่ะเราก็ควรใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกันให,ให้ดีที่สุดอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอทํางานนี่เสร็จก่อนเดี๋ยวรอเก็บเงินให้ได้เท่านี้เท่านั้นก่อนที่จะไปหาคนที่เรารักถือจะว่ามันถึงเวลาที่บางทีเราประมาทไม่ได้แต่ยังรักอยู่ ก็จะมีเส้นเลือดโป่งพองทำไมดีปากปักเบี้ยวคือคุณพ่อจะมีเส้นเลือดโป่งพองที่เส้นเลือดหัวใจแต่ว่าก็คือได้อาจารย์ที่ที่โรงพยาบาลรามาก็ช่วยดูแลเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือแข็งแรงปกติแล้ว,วออก,กชวชว็ช่วงนั้นก็คือเป็นห่วงแหละแล้วก็คือจะเชื่อว่าพวกโรคภัยไข้เจ็บแบบมันไม่ใช่มีครั้งเดียวแม้อีกหน่อยมันก็เป็นเรื่องประจำที่มันจะต้องเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ที่เขายังแข็งแรงอยู่เราก็อยากใช้เวลาที่ดีคุณภาพชีวิตด้วยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แข็งแรงมากก็กลับไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ได้เลยเป็นว่าเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนไปที่แบบอยากให้เวลาที่ผ่านมาคือไม่เหมือนกับช่วงก่อนเนี้ยที่เป็นโควิดช่วงสามปีแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่ดีเวลาเราหายวับไปเลยอ่ะแล้วจก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนนะตอนนั้นจะรู้สึกว่าเออก็คือตอนนั้นอ่ะชีวิตธอจะเหมือนมีแต่โรงพยาบาลแล้วกลับบ้านโรงพยาบาลกลับกลับบ้านอยู่จะไม่ได้คิดอยากจะเที่ยวหรืออะไรเลยอ่ะแล้วพอดีช่วงแบบช่วงประมาณ ปีก่อนจะได้ไปเหมือนทำนะ้ำแล้วเราเหมือนมันช่วยเปิดโลกอีกอักอนหนึ่งให้กับเจ๊ว่าเฮ้ยมันยังมีสิ่งที่น่าสนใจยอย่างอื่นที่นอกจากงานกับบ้านของเรานะยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเจะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มใช้ชีวิตที่เราอยากจะใช้แล้วกับคนที่เรารักม้างขื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะวันไหนคือบางคนเนี่ย แบบรอว่าจะเที่ยวตอน5060แต่วันนั้นเราอาจจะไม่มีแรงแบกขาไม่มีแรงแบกกระเป๋าหรือว่าเดินอย่างมีความสุขแล้วอะ่ะ<อ>คือเอาไง่ายๆแค่ตอนนี้สามหปีเจ้ก็เที่ยวไม่เหมือนตอนเด็กๆแล้วอะ่ะแบบสมมติตอนเด็กๆเราจะต้องเที่ยวแบบรวดทิ่ะเนะื้อปะฉันต้องไปทุกที่ทุกวันนี้ไป2ที่ก็เหนื่อยแล้วอะ่ะเจ้ยังคุยกับเพื่อนกับแฟนที่ไปด้วยกันเลยว่าเออเราเที่ยวไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้โชคดีที่เรายังคิดได้ว่าเราจะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแล้วเราก็โชคดีที่เราอยู่ในจุดที่เราสามารถทีี่่จะเเลืออออกกกในสิงงททราาายํได้้็ตคุ แต่พี่จะยังจะรับอยู่ใช่ไหมคะงานเรายังจะรับอยู่ตอนนี้หูดับไปข้างนึงเลยไม่ได้ยินงานยังจะรับอยู่รับรับรับคือคือเรารับอยู่เพราะว่าเราก็ต้องใช้น้อเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทําให้เราเหมือนดารงชีวิตได้อยู่ในไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูมากขึ้นว่าเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้มีเวลาพอหรือเปล่าหรืออันนี้เบียดเบียดเวลาครอบครัวหรือเวลาที่เราจะไปทริปตรงไหนหรือเปล่าเราก็อาจจะจะเลือกเลือกเวลาของเราเป็นสำคัญ จะให้เวลาตอนนี้จะให้ความสําคัญกับเวลามากเพราะว่าเงินเราหาได้แต่เวลาเราหาไม่ได้นะมันไปแล้วไปเลยอะ่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือรับงานนะทุกคน <c oughs> ไม่ใช่ไม่รับงานแต่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมให้เรามีเวลาทําสิ่งที่เราทอย่างเช่นช่วงก่อนเนี่ยจะไม่เคยมีเวลาได้ออกกาลังกายอย่างจริงจัง,จงทุกวันนี้สามารถเซ็ตบันออกกาลังกายให้ตัวเองได้แล้วว่าไม่ฉันอยากออกกาลังรู้สึกหรืออะไรอย่างงี้สมัยก่อนจะเซ็ตเวลาอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ใช่เริ่มก็คือต้นปีนี้เป็นสกราชใหม่ที่จะเริ่มแบบปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไม่งั้นทุกคนสัมพัสจะเจอแบบทุกคนที่ทํางานอาจจะจะรู้ว่าเฮ้ยนี่เพิ่งออกจากเวรมาไปวิ่งงานต่อหรือทุกคนจะเจอจะม่วงตลอดเวลาไม่เคยเจอเดยวเวลาที่แบบไม่ม่วงหรือว่าได้นอนเต็มอิ่มเลยสะไรบบภาพเราแย่แย่งแลยงอย่างเห็นได้ชัดค่ะช่วงก่อนเนี้ยนี้คือทํางานจนร่างกายมันพอง ก็เป็นเป็นโรคที่แบบว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเจอเพราะว่าจะเป็นหมอเฉิๆเนาะจะก็คิดว่ามันเป็นโรคที่ธรรมดาหรือเราจะคนไข้เป็นแพนิกอย่างเงี้ยวันหนึ่งจดที่เป็นหมอที่เคยรักษาคนไข้อย่างเงี้มาเป็นเองแล้วก็วินิจฉัยตัวเองด้วยว่าเป็นแพนิกแต่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในยทันั้นก็คือรู้ว่าไม่ตายแต่ว่ามันเป็น ภาวะที่แบบมันทําให้จะไม่กล้าขึ้นเครื่องบินหรืออะไรอย่างนี้เป็นสักพักเลยแต่ว่าพอการดําน้ํามันทําให้จะเอาชนะความกลัวตรงนั้นได้มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วแหละอันนี้มันาที่ไหนแล้วคะหมอจะเป็นมาสักพักแล้วจะเป็นมาตั้งแต่ช่วงที่จะเรียนเรียนใกล้จะจบหมอเฉพาะทางแล้วแหละแล้วก็เหมือนเป็นมาเรื่อยๆมันไม่หายสักทีเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวกระตุ้นมันคือ ที่จะหาหมอนะเขาบอกว่าตัวกระตุ้นเหมือนจะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เหมือนสุขภาพมันท้องอ่ะมันออกมาทุกครั้งที่จะกอดนอน๊บอะ่ะจะมีอาการนะเน่ตอนแรกเราเขีก็เราเอายูใช่ก็ด้วยจะว่าด้วยวัยที่มากเ้นื่อยก็เราใช้ชีวิตยอย่างนี้สมัยก่อนทุกคนจะบอกว่าจะเป็นทาหารยิงนอร์เวย์ได้มันจะกอดนอนได้72ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็มันฟ้องแต่ละคนมันฟ้องในหลายหลาย,หลายแบบเนรอบางคนสุขภาพกายของเจมเนี่ยก็คือสุขภาพใจหรือว่าอย่างเงี้ยมันมันฟ้องออกมาเลยอยู่ดีเรารู้สึกว่า หายใจไม่ออกขึ้นมาแล้วก็รู้ด้วยนะว่าไม่เป็นอะไรไม่ตายแต่ว่าคนที่เป็นโรคนี้จะรู้ว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้อันนี้หายขายคือเรียกว่าคุมได้ดีกว่าเรียกว่าคุมได้ก็ถ้าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่จะพักผ่อนน้อยหรือดูแลตัวเองไม่พอมันก็จะมีอาการตอนนี้ก็ใช้ยาใช้อะไรอย่นในการ จุดที่มันเป็นครั้งแรกที่เป็นแล้วมันจะพัวก,กันขึ้นเครื่องบินหรือว่ายูดีจะจาได้หรือมีวามนึอยู่เวนแล้วก็กลับมานอนกลางวันเพระตอนอยู่เวนกลับมานอนกลางวันแล้วอยู่ดีเราสะดุ้งตื่นเพือกขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนหายใจไม่ออกแบบอยู่ตรงนี้ไม่ได้แบบกระวนกระวายเหมือนจะลงไปดิ้นที่พื้นแต่ใจเรารู้อยู่แล้วไงเราเป็นหมอเรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยเนี่ยมันคือแคนิคแททกแต่ว่า ร่างกายมันกับใจมันประสานกันใจเต้นรัวเหนื่อออกมือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้แล้วก็พอตอนที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็จะมีอาการเยอะเราก็กลัวว่าถ้าเรากลัวไปเรื่อยเเดี๋ยวใครเปิดเวนิกเดี๋ยวมือจีนอีกไอคนข้างๆอีหมอนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดประกาศขอหมอมาช่วยอีนี่ก็เป็นหมอช่วยตัวเองอยู่เนี่ยเนื้อหออแม่แต่ว่ามันทำให้เจ็บรหนักถึงนะว่าเราอยู่ชขาเชิงเฉยอเี้ยจะเจอคนที่มาด้วยอาการแพน,นิคเยอะทําให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่โรคที่เราแค่ฟังว่าไานนาอแพ มันเป็นอะไรที่ถ้าคุณไม่เป็นคุณไม่รู้หรอกว่าความทรมานของมันตอนที่ีอาการเป็นยังไงก็ทําให้เจอเข้าใจคนไข้มากึ้นว่าเฮ้ยว,วันหนึ่งเราก็เป็นก็เป็นได้แล้วก็เป็นโรคที่เฮ้ยมันมันไม่สนุกเลยนะที่เป็นเลยลก็ก็อยากเป็นกําลังใจให้กับทุกคนที่เจอภาวะแบบนี้เนาะแล้วก็มันจะดีขึ้นแน่นอนขอให้คุณหาปัญหาที่มันสร้างให้คุณเกิดแล้วก็แก้ปัญหาเนาะแล้วก็ดูแลร่างกายดีดๆอย่าปล่อยปากละเลยค่ะขอบคุณค่ะ